讲礼貌的小猪宝宝 ลูกหมูแสนสุภาพ 小兔的鞋子踩得好脏。小兔宝宝一下子就哭了。รองเท้าของกระต่ายน้อยสกปรกมาก กระต่ายน้อยจึงเริ่มร้องไห้ 小熊说：哭什么哭？不就踩了你的鞋子吗？以后再也不跟你玩了。หมีน้อยพูดว่า ร้องไห้ทำไม ก็แค่เหยียบรองเท้าเท่านั้นเอง ฉันจะไม่เล่นกับคุณอีกแล้ว 大家不愿意和小熊玩了，因为小熊一点儿礼貌都没有。ทุกคนไม่อยากเล่นกับหมีน้อย เพราะหมีน้อยไม่มีมารยาทเลย 又过了几天，小猪宝宝也踩脏了小兔宝宝洁白的鞋子，小兔宝宝又哭了。ไม่กี่วันต่อมา ลูกหมูก็เหยียบรองเท้าสีขาวของลูกกระต่ายน้อย และลูกกระต่ายน้อยก็ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง 小猪跟小兔宝宝道歉。小兔宝宝，对不起，我不小心踩脏了你的鞋子。
我不是故意的หมูน้อยขอโทษกระต่ายน้อย กระต่ายน้อย ฉันขอโทษ ฉันบังเอิญเหยียบรองเท้า ของคุณโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ小猪宝宝说小猪宝宝没有关系的，你真有礼貌，我想和你交个朋友行吗？กระต่ายน้อยพูดว่า ไม่เป็นไรลูกหมูน้อย คุณสุภาพมาก ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ ตกลงไหม 小猪宝宝这时候才反应过来，他笑了。这么多同学都想和他交朋友，他当然很开心啊。ในเวลานี้เองที่ลูกหมูตอบรับ และมันก็ยิ้ม เพื่อนร่วมชั้นหลายคนอยากจะเป็นเพื่อนกับหมู แน่นอนว่ามันมีความสุขมาก ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ